แว้นหมดคืนหมดวัน ลืมกินฮอดข้าว คลิปนี้พามากินทอดไข่ครับ มาเด้อมาเด้อ ทอดไข่ครับ มาเด้อมาเด้อ อืม เป็นตาแซ่บแท้ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ แล่นหมดคืน ลืมกินฮอดข้าว มาเด้อมาเด้อ ฮ้อนแต่ว่า มาเด้อมาเด้อ มา มาเด้อมาเด้อ อืมอืม อืม ฮ้อนฮ้อน มาเด้อมาเด้อ ฮ้อนไหน ฮ้อนปาก มาเด้อมาเด้อ มา มาเด้อมาเด้อ ทอดไข่ครับมาเด้อมาเด้อ มา อุ้ย มาเด้อมาเด้อ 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 มา มาเด้อมาเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณครับ